สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่สิรินะคะ วันนี้พี่สิริจะพาเพื่อนมา ทำตัว น้ำจุลินทรีย์เนาะ น้ำจุลินทรีย์น้ำหมักจุลินทรีย์ เพื่อไปบำรุงต้นหม่อนลูกหม่อนนะคะตอนนี้หม่อนก็ติดลูกดกแล้วนะเยอะแล้วก็เราจะไปเอาฮอร์โมน นะคะ ไปเร่งการเจริญเติบโตของลูกให้ลูกดกให้ลูกใหญ่นะคะเพื่อน ในช่วงที่เขากำลังติดลูก นะมันเป็นช่วงที่เขาเร่ง ช่วงที่เราต้องเร่งให้อาหารนะคะเพราะว่าเขาจะได้นำ สารอาหารไป บำรุงลูกนะคะบำรุงลูกที่กำลังติดอยู่นะคะเพื่อให้เขาได้แบบ ขยายขนาดของลูกนะคะเพื่อนขยายขนาดของลูกแล้วก็ รสชาติก็จะได้แบบ อร่อยด้วยนะคะรสชาติก็จะดีนะคะสำหรับผลไม้ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ต้นหม่อนนะคะเพื่อนเป็นอีกหลายพันธุ์นะคะอีกหลายพันธุ์ที่เราสามารถนำ วิธีนี้ไปใช้ได้นะคะพี่สิริก็จะมีใช้ ในระหว่างที่เร่งกระตุ้น การบำรุงลูกนะคะ ลูกผลนะคะ พี่สิริก็จะใช้ตัวนี้เป็นฮอร์โมนไข่ ที่พี่สิริทำเอาไว้นะคะกับน้ำหมักข้าวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นจุลินทรีย์ถั่วเหลืองและตัวนี้เป็น จุลินทรีย์ข้าวนะเป็นจุลินทรีย์ข้าวสูตรนี้เป็นสูตรของปุ๋ย ฮอร์โมนสูตร16-16เลยนะคะเพื่อนนี่เป็นจุลินทรีย์ข้าวนะ จุลินทรีย์ข้าวนะคะ ก็ เอา ในนี้จะมี แร่ธาตุสารอาหารเยอะมากนะคะจุลินทรีย์ข้าวนี่คือจุลินทรีย์ข้าวบูดที่พี่สิริทำเอาไว้นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆนี่พร้อมใช้ นะมีแร่ธาตุสารอาหารครบนะคะเรียกว่าสูตร NPK นะคะ นะ NPK ครบนะ แล้วก็มีน้ำข้าวนะมีน้ำข้าวน้ำซาวข้าวนะคะเพื่อน คราวนี้เดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยนะคะเพื่อนแล้วก็ เราก็จะไปฉีดพ่นรดราดในต้นหม่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นเราเอา อันนี้น้ำข้าวนี่ก็น้ำซาวข้าวนะคะอันนี้มี3 ลิตร เราใช้น้ำ20 ลิตรเพื่อนน้ำที่เราเตรียมมาไว้20 ลิตร นะ นี่เราจะใช้ฮอร์โมนไข่ เราใช้ฮอร์โมนไข่แค่ครึ่งถ้วยนะคะ ครึ่งถ้วยก็พอนี่ นะ เพราะวันนี้เรามี ตัวจุลินทรีย์ข้าวช่วยนะคะ ก็ ใช้แค่ครึ่งถ้วยก็พอ นะ ตอนที่เป็นดอกเราจะใช้อยู่ถ้วยหนึ่งเลยนะคะใช้ฮอร์โมนไข่เราจะใช้1ถ้วยตวง ก็ไม่เป็นสูตรอันตรายอะไรหรอกเพื่อนๆก็กะเอาเนาะ เราใช้น้อยเราก็ทำบ่อย อันนี้ก็ เป็น จุลินทรีย์ข้าวนะ จุลินทรีย์ข้าว พี่สิริก็จะใช้1ครึ่งถ้วยเหมือนกัน ครึ่งถ้วยตวง ผสมลงไปในน้ำข้าวก่อน คนจนให้แบบละลายแล้วค่อยไปผสมลงน้ำนะเพื่อนๆนะ นี่สูตรนี้เราจะเอาไปฉีดพ่นเลย ฉีดพ่นลงไปใน ต้นพันธุ์พืชนะคะในต้นหม่อน นะ จุลินทรีย์นี่ดีมากเลยจุลินทรีย์ข้าว อันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้กับ แค่ พืชพันธุ์ที่ออกผลนะใช้กับพืชผักใบเขียวได้หมดนะเร่งดอก นะ อันนี้จุลินทรีย์ถั่วเหลืองนะคะ ใส่ลงไป ผสมลงไปในน้ำข้าวนะคะเพื่อน เสร็จแล้วเราก็จะผสมลงไปในน้ำนะ เราก็ผสมลงไปในน้ำ สูตรนี้เลยนะคะสูตรนี้ เลย3ตัวนะคะ มี ครบพร้อม NPK นะคะ N ก็คือไนโตรเจนนะคะ P ก็คือ โพแทสเซียมฟอสฟอรัสนะคะ K คือแคลเซียมนะคะ นี่มีครบและธาตุสารอาหาร เราก็ผสมลงไปในน้ำเลย ผสมลงไป เราก็จะเอา กระบอกฉีดนะเพื่อนนะ ใช้กระบอกฉีด กระบอกฉีดนี่200 ลิตร200 ml 200 มิลลิลิตรนะไม่ใช่200 ลิตร200 ml ก็คือ2 ลิตร อันนี้เราใช้ได้หมดนะเพื่อนนะ พืชผักในไร่สวนของเรานะ ไม่ใช่แค่ต้นหม่อนนะ มะเขือนะคะพริกเพิกฉีดได้หมดนะคะ นี่ มะเขือเราฉีดเข้าไปก็หวานกรอบอร่อยนะคะเพื่อน เพื่อนเกษตรอินทรีย์ท่านใดที่เข้ามารับชมนะ ถ้ามีประโยชน์นะเพื่อนก็ลองเอาไปทดลองใช้นะคะเพื่อน นะคะ เพราะว่าพี่สิริได้ทำและทดลองใช้ด้วยตัวเองก็เห็นผลนะคะเพื่อนเห็นผล นะแล้วก็ ที่พี่สิริต้องบอกกับจำเลยว่าเป็นการลดต้นทุน เป็นการลดต้นทุนผลิตในไร่สวนนะคะในครัวเรือนด้วยนะคะเพื่อนไม่ต้องไปซื้อหาปุ๋ย นะให้เกิดเป็นต้นทุนราคาแพงๆนะคะโดยเฉพาะเป็นปุ๋ยเคมีนะก็ไม่สมควรที่จะใช้นะเพื่อนเนาะเคมีที่เข้าไปสะสมในร่างกายทำให้ก่อเกิด สารมะเร็งในร่างกายซึ่งณปัจจุบันคนไทยในประเทศไทยนะคะ ก็ 90% นะคะที่ มีการติดเชื้อหรือเป็นมะเร็งนะคะเป็นมะเร็งนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราหลีกเลี่ยงได้นะคะเพื่อนก็เลี่ยงนะคะเลี่ยงที่เราจะไม่ไปใช้เคมีนะคะเพื่อนค่ะเดี๋ยวเราไปฉีดพ่นต้นหม่อนกันนะคะไปบำรุงต้นหม่อนนะปรับปรุงลูกนะให้ใหญ่แล้วก็รสชาติอร่อยนะคะไปดูกันค่ะเพื่อนไปตามชมนะคะ นี่นะคะเพื่อนต้นหม่อนของพี่สิริ ตอนนี้มันจะ ย้อนแสงหน่อยนะเพราะว่าพี่สิริลงมาช่วงกลางวันนะเพื่อที่จะมาลดและฉีดพ่นต้นหม่อนนะ นี่นะคะ เพราะว่า มีกูรูบางท่านนะบอกว่าให้ใช้เวลาช่วงกลางวันนะคะ ช่วงกลางวันฉีดพ่นเพื่อ ให้อาหารนะคะเพราะว่า ปากใบเปิดนะคะปากใบเปิดนะพอเราให้อาหารลงไปแล้วเขาก็จะดูดซึมได้ทันทีนะคะ พี่สิริก็เลยทดลองใช้ปรากฏว่าก็เห็นผลนะคะเพราะว่า ลูกดก นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาปรับปรุงด้วยการใช้ เร่งให้ลูกใหญ่ พี่สิริก็ลงมาฉีดในช่วงเวลา กลางวันนะคะนี่นะคะ ลูกดกมากนะเพื่อนนี้อยู่ในกระถางนะคะเราจะฉีดลงไปในกระถางด้วยนะคะ นี่เป็นที่โคนต้นนะคะเพื่อน นี่ค่ะ ได้หมดนะคะเพื่อนจะฉีด มะนาวมะเขือได้หมดนะคะเพื่อน นะคะ ท่านเพื่อนเกษตรอินทรีย์ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะเพื่อนเป็นประโยชน์นะคะถ้าเป็นประโยชน์แก่ท่านแล้วก็อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้พี่สิริด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้พี่สิริทำคลิปดีๆแล้วก็สาระดีๆเพื่อที่จะมาแชร์กับเพื่อนๆได้รับชมนะคะเพื่อน เสียงก็ดังเนาะ มากลางวัน ก็ยังรถก็ยังเยอะอยู่นะคะเพื่อนนี่ออกลูกเยอะมาก ดกนะคะเพื่อนดกมากเลย หม่อนมัลเบอรี่หม่อนเชียงใหม่นะคะเพื่อนนี่เป็นหม่อนเชียงใหม่ ค่ะ สวย ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่สิริก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะอันนี้ก็คือสูตรสำหรับการเร่งบำรุงให้ลูกใหญ่นะคะลูกใหญ่แล้วก็รสชาติดีนะคะเพื่อน นะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีนะจ๊ะ